ธัมโมสังโฆ บริษัทของน้องผู้กำลังจะมีเคราะห์ใหญ่เคราะห์ใหญ่แต่
เฮ้ย
ขอบคุณนะที่แบบแต่งกันจัดเต็มอย่างเงี้ย พี่ดูเบาไปเลยอ่ะ
ฮะ
เฮ้ย ทำไมเรามีกันแค่10 คนน่ะแล้วพี่เลไปไหนอะพี่ภู ไม่ได้นะแบบเนี้ย ต้องมีให้ครบ11 คนนะไม่งั้นขายน้ำพริกไม่ได้แน่
เออว่ะ
จ้า ว่าไงคะพี่ภู
พี่รบกวนอะไรลิ้นจี่หน่อยได้ไหมจ๊ะ พอดีว่า มาหาพี่ที่บริษัทได้ไหมเอ่ย
ได้สิคะ
วันนี้บริษัทไม่จำกัดเรามีละครชนีธรรมมานำเสนอในเรื่องเพลิงพระเนียงเนียงเนียง
น้ำพริกนาง11
เชฟพร้อม กตะกะกตะกะกตะกะ ออเดอร์คนเยอะเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะทุกคน
หยุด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  คืออย่าเพิ่งถามอะไรนะคือ ออกไปจากตึกก่อนได้ไหมอะนะ
พวกเราไลฟ์ขายของอยู่จะให้ออกไปได้ไงอะ
อย่าเพิ่งถามอะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อะไรกัน
เชี่ยใครวะ
บริษัทนี้ถูกปิดละ ทุกคนที่อยู่ที่นี่ ต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้
แล้วนี่มึงเป็นใครเนี่ยอยู่ดีเดินเข้ามาสั่งปิดบริษัทพวกกูเนี่ย
ก็สิทธิ์ของเจ้าของตึกไง ฉันให้เวลา10 นาที ขนของออกไปจากที่นี่ให้หมดขนของออกไปเร็วๆสิ
สามารถรับชม UnlimitedLoveTheSeries ได้ทาง YouTube MGI BEYOND ทุกวันเสาร์เวลา 20 นาฬิกาและรับชมเวอร์ชัน UNCUT บน onegrand.vip เวลา 22 นาฬิกาเท่านั้น